ครับ มาอยู่ที่วัดท่าชุมนะครับ พาพี่พาน้องครับ มาชมบรรยากาศนะครับ อยู่ที่วัดท่าชุมนะครับ งานกินข้าวสลากวัดท่าชุมนะครับผม พาพี่พาน้อง เอฟซีพ่อใหญ่สำลีพาม่วน สุผู้สุคนนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ งานกินข้าวสลากครับ อยู่ที่วัดท่าชุม อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยนะครับผม เป็นประเพณีทางภาคเหนือเฮาครับพี่น้อง เป็นประเพณีทางภาคเหนือเฮาครับ ชมไปเรื่อยๆครับ ทำบุญให้กับญาติพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ ทำบุญให้ญาติพ่อแม่พี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ บรรยากาศครับ อยู่ที่วัดท่าชุมครับผม อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยนะครับ ประเพณีกินข้าวสลากครับ ประเพณีทานก๋วยสลากครับ เป็นประเพณีทางภาคเหนือเฮานะครับ ทำบุญให้ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นพิธีนะครับ ก็พ่อแม่พี่น้องครับ ก็ได้มาทำบุญใส่บาตรกันนะครับ ทำบุญทำบาตรกันนะครับ ให้ญาติพ่อแม่พี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ แต่ละวัดแต่ละหัววัดนะครับ ก็ได้เอาตะกร้า เอาคุ เอาถังมาครับ ให้พ่อแม่พี่น้องชาววัดท่าชุมนะครับ ชาววัดท่าชุมครับ ได้ใส่บาตรกันนะครับผม อนุโมทนาบุญนำกันแล้วกันนะครับ พาเอฟซีพ่อใหญ่สำลีสุผู้สุคนนะครับ มาอยู่ที่วัดท่าชุมนะครับ งานกินข้าวสลาก งานทานก๋วยสลากนะครับ เป็นประเพณีทางภาคเหนือครับผม เป็นประเพณีทางภาคเหนือ ทำทุกวัด เฮ็ดทุกวัดนะครับ ทำบุญให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ ให้มารับเอาบุญที่ลูกหลานได้ทำเอาให้นะครับ ไปกินบนสวรรค์ชั้นฟ้านะครับ บรรยากาศนะครับ ใส่บาตรครับ ใส่บาตร ใส่บาตรข้าวสุก ข้าวต้ม ขนมที่ห่อมาแล้วนะครับผม ใส่บาตรข้าวสุกข้าวต้มที่ห่อมาแล้วนะครับ อยู่ที่วัดท่าชุมนะครับ ใส่บาตรครับ ใส่บาตรครับ บรรยากาศครับ ใส่บาตรนะครับ อยู่ที่วัดท่าชุมนะครับผม ฟังเสียงพิณเสียงแคนไปนำครับพี่น้อง ใส่บาตร ใส่บาตร กินข้าวสลาก วัดท่าชุมครับ พ่อแม่พี่น้องก็มาร่วมกันทำบุญใส่บาตรครับ ให้พ่อแม่ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับผม ให้พ่อแม่ผู้ล่วงลับไปแล้วมารับเอาข้าวต้มขนมที่ลูกหลานใส่ให้ครับ ปีละครั้งครับ ทำบุญกินข้าวสลากครับ ปีละครั้ง วัดละครั้งนะครับ ข้าวต้มขนมที่พ่อแม่พี่น้องครับได้ใส่ไปในตะกร้าครับ แต่ละวัดเพิ่นนั่นก็เอากลับวัดนะครับ เพราะนิมนต์พระมาหลายวัดครับ นิมนต์พระมาหลายวัด แต่ละวัดก็ใส่เสร็จก็เอากลับวัดไผวัดมันนะครับพี่น้อง บรรยากาศงานกินข้าวสลากอยู่ที่วัดท่าชุมนะครับผม ทำบุญให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ ทำบุญให้กับญาติผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งได้ชมนะครับ เป็นประเพณีทางภาคเหนือครับ กินข้าวฉลาก ทานก๋วยฉลากครับผม อำเภอทุ่งเสลี่ยม เป็นอำเภอหนึ่งครับที่รับวัฒนธรรมมาจากภาคเหนือครับผม จังหวัดสุโขทัยก็มีอำเภอทุ่งเสลี่ยมอำเภอเดียวนะครับ ที่เป็นรับวัฒนธรรมภาคเหนือมาครับผม กินข้าวสลาก กินข้าวสลาก ทานก๋วยสลากครับ ให้ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ ปีละครั้ง ปีละครั้งนะครับ ปีละครั้งนะครับผม ปีละครั้ง บรรยากาศทำบุญใส่บาตรนะครับ อนุโมทนาบุญนำกันและกันนะครับ อนุโมทนาบุญนำกันและกันนะครับ ขอให้มีความสุขสุผู้สุคนนะครับ ผู้ใดผ่านเข้ามาชมคลิปนี้ เบิ่งคลิปนี้นะครับ ใส่บุญ ใส่บุญ งานกินข้าวสลากครับผม ทำบุญใส่บาตรนะครับ ทำบุญใส่บาตรนะครับ งานกินข้าวสลากวัดท่าชุมครับ ขออนุโมทนาบุญนำกันและกันนะครับ ทำบุญใส่บาตรนะครับ งานกินข้าวสลากวัดท่าชุมครับพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องครับ FC ได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ ทำบุญใส่บาตร ทำบุญใส่บาตร สาธุอนุโมทนาบุญนำนะครับ ขอให้มีความสุขสุผู้สุคนนะครับ ผู้ใดผ่านมาเบิ่งคลิปนี้ ดูคลิปนี้นะครับผม ใส่บาตร ใส่บาตร ใส่บาตรข้าวสุก ใส่บาตรข้าวต้มครับ พ่อแม่พี่น้องกะมาทำบุญให้กับพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะครับผม บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะครับผม ใส่บาตร ใส่บาตรครับ อยู่ที่วัดท่าชุม ใส่บาตรอยู่ที่วัดท่าชุมนะครับ คนก็มาหลายครับผม มาทำบุญให้ญาติพ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วนะครับผม ชึบ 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 อนุโมทนาบุญนำนะครับผม ทำบุญใส่บาตรครับ ทำบุญใส่บาตร ข้าวต้มข้าวสุกนะครับ ใส่บาตรใส่ตะกร้า หลังจากเสร็จสิ้นซะแล้วนะครับ แต่ละวัด พระแต่ละวัดก็เอากลับวัดไผวัดมันนะครับผม ข้าวต้มขนมที่ญาติโยมได้ใส่บาตรแล้วนะครับ ผู้สายบุญได้ใส่บาตรแล้วก็ให้เอาพระกลับวัดไผวัดมันครับ แต่ละวัดก็นิมนต์มาครับ หลายวัดนะครับ ทั่วอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับผม บรรยากาศกินข้าวสลาก กินข้าวสลาก ตานก๋วยสลากครับ เป็นประเพณีทางภาคเหนือเฮานะครับผม ทำบุญให้ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ ทำบุญให้ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ ทำบุญนะครับ ทำบุญให้ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ งานกินข้าวสลาก งานกินข้าวสลากนะครับ งานกินข้าวสลากวัดท่าชุมครับผม สาธุอนุโมทนาบุญนำนะครับ สาธุอนุโมทนาบุญนำนะครับ งานกินข้าวสลากครับ ใส่บาตรครับ ใส่บาตรครับ ใส่บาตรข้าวสุก ข้าวสุก ข้าวต้ม ขนมนะครับ พาพี่น้อง พาเอฟซีครับ มาอยู่ที่วัดท่าชุมนะครับ มาอยู่ที่วัดท่าชุมนะครับ งานกินข้าวสลากวัดท่าชุม พ่อแม่พี่น้องก็มาทำบุญครับ ให้ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ พ่อแม่พี่น้องก็มาทำบุญให้ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ บรรยากาศนะครับ อยู่ที่วัดท่าชุมนะครับ บรรยากาศอยู่ที่วัดท่าชุมนะครับ อนุโมทนาบุญนำกันแล้วกันนะครับ อนุโมทนาบุญนำนะครับ ที่มาทำบุญใส่บาตรนะครับผม บรรยากาศนะครับ ทำบุญใส่บาตรอยู่ที่วัดท่าชุมนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ทำบุญใส่บาตรครับผม อนุโมทนาบุญนำกันแล้วกันนะครับ อนุโมทนาบุญนำกันแล้วกันนะครับผม ขอให้มีความสุขสุผู้สุคนนะครับ ผู้ใดผ่านเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ ชมคลิปนี้ครับ ใส่บาตร ใส่บาตรพระ ข้าวสุก ข้าวต้ม ใส่บาตรพระข้าวสุกข้าวต้มนะครับ ให้กับญาติพ่อแม่พี่น้องผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ ให้กับญาติพ่อแม่พี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ ขอให้มีความสุขสุผู้สุคนนะครับ ขอให้มีความสุขสุผู้สุคนนะครับ บรรยากาศใส่บาตรครับ ใส่บาตรข้าวสุกครับ ใส่บาตรข้าวสุก อยู่ที่วัดท่าชุมนะครับผม ใส่บาตร